นะครับ
ส
สวัสดีครับเราก็พานักกีฬา
วัสดีครับ ผมนักกีฬาณัฐพัฒน์ชมศิลป์ตอนนี้ผมมาวิ่งจากกีฬา300กี่ร้อย700 ปีและตอนนี้ผมมาอยู่ที่อุทยาน เศรษฐศาสตร์สิรินนท์
สิรินธรนะครับอุทยานดาราศาสตร์สิรินธร
สิรินธร ตอนนี้ที่เป็นเห็นตอนนี้คือภาพของระบบ
เคยมาหรือยังครับ
สุริยะ
เคยมาหรือยัง
ตอนนี้ยังไม่เคยมาเลยครับเพราะว่าผมอะได้เห็นข้างในนี้เป็นครั้งแรกแต่ว่า จะเป็นสถานที่ศึกษาเกี่ยวกับของระบบสุริยะก็จะเป็น
แล้วคราวที่แล้วไปที่ไหนนะ สวนสัตว์
คราวที่แล้วก็สวนสัตว์แล้วก็สวนอะไรที่อย่างที่เป็น จะเป็นจัดแสดงของล้านนานั่นแหละ แล้วก็อย่างคือเป็นงานของงานโอท็อปต่างๆ ของกาวิระที่เราเคยมา พัฒนาศึกษาที่ต่างๆมา
ครับ
นะครับ
อันนี้เราอยู่ที่ไหนนะ อุทยาน
อุทยาน
ดาราศาสตร์สิรินธร
ดาราศาสตร์สิรินธร
นะครับ โอเคตอนนี้มาวิ่งเป็นไงบ้างไหวไหม
ตอนนี้มาวิ่ง ก็ตอนนี้ ตอนวิ่งก็รู้สึกว่าปวดขาอยู่นะครับ
มันปวดตรงไหนครับ
รู้สึกว่าปวดตรงนี้แหละที่ว่า
ไหวไหมครับจะวิ่งไหวไหมอีก5 กิโล
อีก5 กิโลก็ไหวอยู่ครับ เพียงแค่อย่าฝืนวิ่งแล้วกันครับเพราะไม่งั้นอาจจะ
ไหวไหม
ปวดกล้ามเนื้ออย่างที่ผมรู้นะครับก็คือพยายามเดินจะออกแรงมากแล้วกันก็ต้องใช้แรงให้พอดีเพื่อจะให้
อ่า
วิ่งชิวๆแต่ไม่ต้องออกแรงมากเท่าไหร่ก็ต้อง วิ่งให้สบายสบายเท่านั้นเองนะครับ
นะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นหอดูดาวเนาะหอดูดาวนะครับอันนี้ก็เป็นผังนะครับ เป็นผังนะครับ Astro Park นะครับ อันนี้เป็นแผนที่นะเป็นแมปนะครับก็จะมีหอดูดาวนะครับแล้วก็จะมีท้องฟ้าจำลองนะครับแล้วก็จัด นิทรรศการนะครับจำลองแบบจักรวาลนะครับมีร้านอาหารจำหน่ายนะครับ ออฟฟิศสำนักงานก็อยู่ที่นี่นะครับแล้วก็จะมีอาคารปฏิบัติการหอดูดาวแห่งชาติวิศวกรรมนะครับ ศูนย์ปฏิบัติการนะครับทางเทคโนโลยีชั้นสูงเลยนะครับที่นี่นะครับ อาคารเทคนิคนะครับวิศวกรรมและพัฒนาต้นแบบนะครับอยู่ที่นี่นะครับอันนี้ก็จะมี Google Map นะครับสามารถที่จะเดินทางหรือว่าติดตามได้ที่นะครับ www นะครับ naris นะครับ .naris.or.th นะครับ เนาะนะครับที่นี่ก็เปิดนะครับ เปิดถึงกี่โมงเนี่ย ที่นี่ก็ เปิดนะครับ ตอนเช้านะ 6:30 นนะครับจนถึง 8:30 นนะครับแล้วก็ตอนเย็นนะครับ 4:30 นนะครับ 16:30 น.จนถึง 19:30 น.นะครับ อุทยานดาราศาสตร์สิรินธรนะครับอันนี้ก็เป็นพื้นที่ที่เหมาะแก่การพักผ่อนแล้วก็ออกกำลังกายด้วยนะครับตรงนี้นะครับอันนี้ทุกวันนะครับผม นะครับ นะครับอันนี้ก็เน็ตนะครับตัวเน็ต
ครับ
ปวส.
ปวส ปวส.1ผมมา
สาขา
สาขาเทคโนโลยี
ธุรกิจ
ธุรกิจดิจิตอล
นะครับ
จากสารพัดช่างเชียงใหม่
เดี๋ยวนี้เราจะไปที่ไหนกันต่อ
และตอนนี้เรากำลังเดินวิ่ง
เนินนุ่ม เนินนุ่ม
จากนู่นแล้วก็
เนินนุ่มนะครับ
ตอนนี้
เดี๋ยวไปเนินนุ่มกันต่อนะประมาณ5 กิโลไหวไหมครับ
เราเดินนุ่ม กันต่อ โอเคพอไหวอยู่
สู้ไหม
ก็สู้ๆเลยครับรออะไรแล้วก็ต้อง
<laughs> บอกว่าสู้นะครับ <laughs> แต่เจ็บขาแล้วนะครับ ถ้าตัวบอกว่าสู้นะครับแต่ว่าบอกว่าเจ็บขาครับ
แต่ก็ถึงจะฝืนแต่ก็ต้องทำให้ได้ ที่สุดนะครับ
มันจะให้เดินนะเดินเอาจ็อกกิ้งเอานะเพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกนะครับก็ เบาๆไปก่อนนะครับเนาะ โอเคบาย
ครับ
สู้
<laughs>